สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปุ๊กก็จะพามาชมโคมไฟนะคะ ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยตัวเองสวยมากเลยอะ่ะ โคมไฟนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขาติดไว้เพื่อเป็นมีงานลอยกระทงอะตัวเอง แต่ว่าเจ๊ปุ๊กมาก็ใกล้จะปีใหม่เนาะแต่ว่าไฟทางวัดเขาก็ยังไม่ได้เก็บ ขับรถผ่านมาพอดีค่ะ เห็นสวยๆเจ๊ปุ๊กก็เลยแวะมาถ่ายภาพ เก็บภาพมาให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทั้งหลายนะคะ ได้ชมกันเนาะ สวยนะเจ๊ปุ๊กก็เดินลงไปค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าอายุมากแล้วเข่าก็ไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> ก็สวยแต่ก็อยากเก็บภาพเนาะฝั่งที่เห็นเป็นไฟเล็กๆอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นประเทศสปป.ลาวนะคะ ฝั่งเราเป็นฝั่งไทยก็คืออยู่ริมแม่น้ำโขงเลยเอง สวยงามนะ สวยสวยเจ๊ปุ๊กเห็นก็ยังชอบเลย ไฟสวยมากเลย ก็เลยอดที่จะเก็บภาพมาให้ชมไม่ได้เนาะ ว้าว สวยจริงๆเลย อากาศก็หนาวค่ะ ตอนนี้หนาวหนาวเลย หนาวหนาวเลยแหละต้องใส่เสื้อกันหนาวเนาะเจ๊ปุ๊กมาถึงตรงนี้ก็พอดีมาทานข้าวนะคะ ก็เลยขับรถผ่านมาเห็นไฟสวย โคมไฟสวยมากเลยตัวเอง ก็เลยถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชมกันนะคะ อุ้ยเขาก็ไม่ค่อยจะดีค่อยๆปีนขึ้นไปค่ะ <laughs> ก็ สวยนะคะ สวยสวยสวยโอเคเลยสมกับที่เดินมาแบบเหนื่อยๆเนาะ แต่สวยปุ๊กชอบไฟแสงสี มนุษย์เรานี่ก็จะเหมือนแมลงนะ เป็นเหมือนแมลง เห็นไฟไม่ได้ค่ะเจ๊ปุ๊กอะ่ะ ก็จะเดินเข้ามาชมไฟแสงสีเนาะ ว้าว เดี๋ยวเจอกับเจ๊ปุ๊กใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ